ถ่ายอะไรไหม
ใครเรา
ตอนนี้ไม่สี่ทุ่มครับพรุ่งนี้ทำงานต่อครับไม่ไม่ไปครับ
มันเล่นมือถือมันเล่นมือถือ
แอบเล่นมือ
เสร็จหรือยังอะไรเนี่ย
ไอ้หนึ่งกูให้มึงทำอะไร
ปริ้นงานครับ
แล้วมึงทำอะไร
พี่ก็ดูสิครับว่าปริ้นอยู่ไหม
ไม่ใช่ไม่ให้มึงมาเล่นมือถืออย่างนี้
โอ้ยพี่มึงเล่นมือถือไม่ได้ทำให้มันปริ้นไม่ได้นะครับ
ผู้ใหญ่เขาคุยด้วยผู้ใหญ่เขาคุยด้วย
หยุดหยุดเก็บก่อน เก็บก่อนตั้งใจก่อนดิคนอื่น
ของพวกพี่วะก็ปริ้นอยู่เนี่ย
เมียเรา
เลยไอ้มันมีปัญหาอ่ะหนึ่งทำไงก็ได้ครับให้ไอ้สบายใจอะ
ผมจูบพี่ไอ้แล้วกัน
เอา
แล้วแต่
เดี๋ยว
เอาเต้นโชว์เต้นโชว์อ่ะเก็บไว้พี่ไอ้
เอ้ย
จ่อยเลย
เอ้ย
ครับกระดาษบนเขากระดาษไหนครับพี่
ไม่ดูแก
ไปเลย
กวนตีนเลยวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลาออกจากเช้านี้เลย
เก็บเก็บ
นี่พี่พี่ถ้า
เนี่ยเนี่ยกระดาษเนี่ยเนี่ยใช้อันเนี้ยได้ใช้อันเนี้ยได้
ได้หมดเลย กินไหม
เดี๋ยวถ้าไม่ได้นะ
มึงเออเฮียมึงปิ้นไม่เหรอรีบเสร็จเร็วเร็ว
กูบอกว่าไม่ได้
ถ้าได้นิ้ว
กูบอกไม่ได้
ไม่ได้
มึงต้องได้ไง
นี่นี่สรุปผมต้องได้ใช่ไหม
ไม่ต้องได้ไงมึงต้องบอกว่าได้
บอกให้ได้มึงต้องได้
แต่กูว่าไม่ได้
ได้อะแต่ละคนนะฮะแต่ละคนมาแล้วครับ
เย้แม่งแดกกระดาษ
ทางอ่ะ
เฮ้ย
ได้ด้วย
อ่ะ